ทาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่ขึ้นมาตามใบหน้านะครับมือขยับตาม ต้องขยับมือนะครับอย่าลากแขนอย่างนี้ลากแขนจะหนักน้ำหนักจะลงที่หน้าลูกค้าทั้งหมดครับ สะบัดข้อมือเหมือนเราเกาเบาๆนะครับ แค่แผ่วๆเสร็จแล้วก็ลงไปที่ ใต้ติ่งใบหูครับ ดึงใบหูขึ้นมาถ้าบางคนขนเยอะโกนตรงติ่งที่มันแผ่ออกมานี่อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วมาเขี่ยติ่งหูตรงนี้โกน แล้วจับติ่งหูไว้ครับ มีดชี้ลงโกนไล่มาเรื่อยๆพอถึงแนวโค้งนี้โกนลงครับ เสร็จแล้วดึงติ่งหูข้างล่างเพื่อให้ตึงครับ เพื่อให้ตรงนี้ตึงและโกนติ่งข้างในครับเขาจะมีขนอยู่ อันนี้คือเป็นร้าน barber นะครับถ้าเผื่อใคร จะเอาไปใช้เดี๋ยวเรามาฝึกทบทวนกันเอามือปัดผมขึ้นไปครับแล้วก็โกนลงมา แล้วก็ดันหน้าลูกค้าให้เอียงเล็กน้อยอันนี้โกนลงครับโกนลงมา จากเมื่อกี้ที่เราจบด้วยติ่งข้างในครับเราเริ่มจากติ่งข้างในโดยมีดชี้ลง ให้ มีดเลยติ่งลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมา แล้วก็มา ติ่งหูการออกมาเสร็จแล้วพลิกมือครับ จับเสร็จแล้วพลิกขึ้น โค้งลงมานะครับ พอเสร็จแล้วนะครับใต้ตาทุกอย่างเหมือนโกนหนวดนะครับ เอาปลายมีดตวัดขึ้นไปตามโค้งของจมูกนะครับ พลิกมีดหงายมือนะครับหยิบเนื้อเคลียร์แก้ม เอารูปตูเบาๆนะครับ นี่คือจบกระบวนการ